โอ้ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย นี่ฉันอยู่ในโลกหกสิบห้าล้านปีเนี่ย นี่มันไดโนเสาร์คอยาว คุณพระ นี่มันดินแดนของไดโนเสาร์เนี่ย โอ้ my god นี่มันตัวใหญ่มากเลยทีเดียวเชียวล่ะ โอ้ไอตัวนั้นน่ากลัวมากเลย ไอมีแผงหลังที่คอ อือหือ และเพื่อนๆมันอีกหลายตัวเลยเนี่ย ตายแล้ว มันจะกินฉันไหมเนี่ย <laughs> อันนี้เอามาฝากกันนะครับสำหรับ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นตัวที่สูงที่สุดที่นี่เนี่ย ต้องบอกไอ้ตัวนู้น ไอ้ตัวนู้นสูงกว่าใช่ ไอ้ตัวนู้นสูงกว่านะครับแต่ที่สูงกว่าไอ้ตัวนู้นก็คือเสาสปอตไลท์ <laughs> นะครับผม นะครับเพื่อนๆนะ นี่คือบรรยากาศ สวนไดโนเสาร์นะครับผม นงนุชพัทยานั่นเองนะเพื่อนๆเอามาฝากกันนี่ พี่ตัวนี้อยู่มาต้องหลายปีแล้วนะผมมากี่ครั้งก็ยังอยู่แต่เพิ่มเติมคือ detail ที่มากขึ้นมีริ้วรอยตามกาลเวลานะผม ผิวพรรณของเขาเนี่ยต้องทาครีมสักหน่อยเพราะว่าไม่ได้ไม่มีครีมครีมกันแดดนะผม ก็เลยมีริ้วรอยตามกาลเวลาโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมไปแล้วจ้ะ